อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ รอมฎอนกะรีมค่ะ รอมฎอนใจดีเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดโปรดีๆให้คุณค่ะ เป็นทั้งราคาส่งและราคาเซลล์นะคะ ชิ้นนี้แหวนเพชรชูโบราณราคาส่งอยู่ที่ 13,500 บาท จัดโปรค่ะ ลดลงอีก 1,000 บาท เป็นราคาเซลล์เหลือเพียง 12,500 บาทเท่านั้นค่ะ 4.61 กรัมนะคะ น้ำหนักชั่งรวม ตัวเรือนเป็นปาหะค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 20 ตังค์เลยนะคะ แล้วก็บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบน้ำโดยประมาณ 96 ค่ะ ชิ้นงานสวยแล้วก็ไม่มีผลิตใหม่ในยุคนี้นะคะ เพราะว่าเหล่านี้เป็นงานจากในอดีตกาลทั้งนั้นเลยค่ะ ประมาณ 40-50 ปีมีค่ะ ช่วงยุคที่บ้านหม้อโด่งดังนะคะ คุณจะเห็นได้ว่ารูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยจะแปลกตาค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเจอแบบไม่มีกลีบแบบนี้นะคะ นี่จะชัดเจนเลยว่าเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ แล้วคุณดูเพชรนะ เห็นไหม ตรงกลางนะคะ ใสกิ๊กๆเลยค่ะ ตีว่าน้ำ 96 นะคะ ใสกิ๊กเลย นี่ ซูมนะคะ ซูมอีก สวยงามมาก เห็นไหม ดูก้นเพชรนะคะ เห็นชัดเลย ชัดเลย คือมองแบบนี้ขาวตาเปล่า ถ้าเราตีกล้องเนี่ยจะได้สักประมาณ 96 นะคะ โอเค สวยมาก ท่านใดที่ต้องการงานโบราณนะ แล้วก็ก้านเห็นไหม กว้างดีด้วยนะคะ สวยงามทำก้านมาให้ใหม่ด้วยนะคะ อันนี้นะ เพราะว่าเป็นงานมรดก ก็เคยขยายมาหลายรอบแล้วนะ ก็เลยตัดก้านนี้ออกแล้วนะ ทำให้ใหม่ สวยงามไปเลยนะคะ บอกแล้วว่าเห็นไหม ร้านที่นะแนะนำไปอ่ะ เขาทำงานออกมาสวย ท่านใดที่มีของเก่าอยู่แล้วก็ใส่ไม่ได้อะไรยังไงนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งไปถูกๆ อย่าเพิ่งขายไปถูกๆนะ เพราะว่าบางอย่างนี่คุณจะหาไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ อย่างเช่นแหวนวงนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีผลิตใหม่ สวยงาม ใส่กริป สนใจทักได้เลยค่ะ ไฟดีมากเลย ชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรชูคู่ค่ะ จะเป็นแหวนเพชรชูคู่ แล้วก็จะมีการแกะลายนะคะ ราคาอยู่ที่ 11,800 บาท เป็นราคาส่ง จัดราคาเซลล์ลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 1,800 บาท น้ำหนักชั่งรวม 4.92 กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ ไซส์แหวน 53 ค่ะ ไซส์แหวน 53 เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 2 เม็ดนะคะ ตกประมาณเม็ดละ 11 ตังค์ 2 เม็ด 22 ตังค์ เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบน้ำโดยประมาณ 96 ต่อมาเรามาดูกันใกล้ๆค่ะ ท่านใดที่ชอบงานโบราณที่ไม่มีผลิตใหม่นะคะ ลองพิจารณาดูค่ะ ฐานของชิ้นงานมีการดึงลวดขดลาย งานเหล่านี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฝั่งยุโรปนะคะ เป็นเรียกว่าในงานยุควินเทจค่ะ สวยไฟดีเล่นไฟก้านเกินเรียบร้อยหมดทุกประการเหมือนคุณไปนั่งร้านเพชรที่บ้านหม้ออยู่ใน 40-50 ปีก่อนเลยที่ยังมีชิ้นงานแบบนี้นะคะแฟชั่นจิวเวลรี่แบบนี้ในยุคนั้น ตอนนี้โหหายากมาก และอันนี้มาจัดราคาโปรนะคะ 10,800 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนนพเก้านะคะ ราคาส่งอยู่ที่ 16,900 บาท จัดโปรราคาเซลล์เหลือ 15,900 บาท น้ำหนักชั่งรวม 3.69 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 74.83% ไซส์แหวน 60.5 คิดว่าวงนี้เป็นงานสั่งทำนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่เลยค่ะ ท่านใดที่ใส่ไม่ได้ก็แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ ลดเวลาเราใส่รับซิลิโคนลดไซส์แหวนไปเราใส่ได้ลดได้ไปประมาณ 2-3 เบอร์ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณยังใหญ่อยู่ใน 2-3 เบอร์นั้นไปที่ดีโอสยามชั้น 3 แล้วไปตัดได้เลยรอรับแหวนได้แป๊บเดียวเลยค่ะ และฝีมือดีด้วยไร้รอยต่อนะคะ สวยมากเขาทำงานดีนะคะ แนะนำเลยร้านไหนนั้นทักมาถามได้ค่ะ เพชรเกสร 9 เม็ดรวมแล้วโดยประมาณ 20 ตังค์เลยค่ะ มาในราคาโปรเพียง 15,900 บาท พลอยสวยเพชรสวยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ งานแบบนี้คุณใส่ติดนิ้วได้นะคะ ใส่ติดนิ้วได้เลยค่ะ เพราะว่าพลอยนะคะ ก็จะเป็นการฝังแบบ ฝังหุ้มนะคะ เพชรก็จะเป็นเพชรที่ฝังหุ้มเช่นเดียวกัน งานสวย ก้านค่ะ ตัวเรือนอะไรต่างๆสวยงาม ใส่ติดนิ้วได้พลอยสวยนะคะ พลอยสวย นี่ตาแมว ตาคมด้วยนะ ตาแมวคมเลยค่ะ ไล่ดูนะคะ เม็ดเล็กๆนะ พลอยเม็ดเล็กๆนะคะ พลอยเม็ดเล็กๆเนี่ยหายากกว่าพลอยเม็ดใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาหยุดเจียแล้วนะคะ จะเป็นสต็อกพลอยโบราณโบราณเก่าๆค่ะ และพลอยเก่าเป็นพลอยที่ดีด้วยนะ หน้าแหวนวัดให้ดูแล้วนะคะเมื่อกี้ โอเค ท่านใดที่ชอบนะคะ แบบไม่สูงมากแบบนี้ สวยน่ารัก แล้วก็มีความมงคลทั้ง 9 ด้วยนะ สนใจทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นพลอยตัวท็อปพรีเมียมนะคะ เขาเป็นพลอยเผาเก่า สีเลือดนกพิราบค่ะ มาพร้อมกับใบ cer วันนี้จัดโปรอีกต่างหากนะคะ ราคาส่งอยู่ที่ 21,800 บาท ราคาเซลล์เพียง 20,800 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 5.03 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 76.22% เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเป็นเหลี่ยมสวยด้วยนะคะ เกสรสวยพรีเมียม รวมแล้วทั้งหมดนี้ 40 ตังค์โดยประมาณน้ำโดยประมาณ 97 ต่างหูนี้คู่นี้นะคะ สามารถใส่ได้ 2 แบบด้วยค่ะ 1 ก็คือคุณถอดห่วงตรงนี้ออกมาก็จะได้เป็นห่วงทองคำอย่างเดียว 2 เพื่อเมื่อต้องการเพิ่มความพิเศษความหรูหราเข้าไปนะคะ คุณก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไปได้เลย ถอดเข้าถอดออกได้ใส่ได้ 2 แบบค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พลอยนี้ดีมากๆ เลือดนกพิราบไม่ใช่หาง่ายๆนะคะ ไม่ได้หาง่ายๆค่ะ แล้วก็ยังเปล่งประดับไปด้วยเพชรสวยๆ และเป็นลายดอกไม้ที่ดูสง่าค่ะ อยู่หนึ่งหน้าอยู่ที่1 เซนเลยทีเดียวก็ไม่เล็กนะ ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์นะคะ ใส่กำลังดีค่ะ ห่วงค่ะ ก็จะเป็นห่วงไซส์กลางใส่ได้ทุกใบหูนะคะ ชิ้นนี้ดีมากมายเลยเพราะว่าใส่ได้2แบบเห็นไหมคะ พลอยสวยเพชรสวย ตัวล็อกสมบูรณ์ดี แน่นดีนะคะ ต่อมาเรามาเช็คกันอีกข้างหนึ่งค่ะ อยากให้ท่านที่รักพลอยนะคะ แล้วก็ตามหาพลอยดีๆนะ ได้ชิ้นนี้ไปจริงๆค่ะ แล้วจะบอกว่าพลอยไซส์นี้เนี่ย คุณอาจจะมองว่า โอ้ยเล็กจังเลยโห กว่าจะได้ Red Pigeon Blood นี่ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะคะ จะเอาเม็ดใหญ่ๆ โอ้ย เม็ดใหญ่ๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหนค่ะ <laughs> จริงๆค่ะ Red Pigeon Blood เม็ดใหญ่นู่อยู่ โอ้ ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยนะคะ สวยงามมากแล้วเดี๋ยวจะให้ดูใบ cer พลอยนะคะ เดี๋ยวมาเช็ดพลอยให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ผ้าเช็ดเพชรเช็ดพลอยไปด้วยค่ะ นี่ Red Pigeon Blood ดูสีนะคะ สีเลือดนกพิราบ สวยหายากยิ่งยวด มองหน้ากันใกล้ๆเลยเห็นไหม สวยมากค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูใบเซอร์พลอยค่ะ ใบเซอร์พลอย Natural Ruby ทับทิมแท้ธรรมชาติสีแดง Pigeon Blood เห็นไหมคะ เลือดนกพิราบของพม่าเผาเก่า ในตลาดตอนนี้แพงกว่านี้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณต้องการเก็บพลอยดีๆ ลองดูคู่นี้ค่ะ ใส่ได้2แบบด้วย ดีงามมากๆ สนใจทักได้เลยค่ะ ไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วนะคะ แบบดีมาก โอเคผ่านมากชิ้นนี้นะคะ ใครที่รักพลอยนะ ขอร้องเลยนะคะ แล้ว Red Pigeon Blood ไม่ได้เจอกันง่ายๆค่ะ สนใจทักมาได้เลยจ้า ต่างหูคู่นี้จะเป็นต่างหูยุคบ้านหม้อโด่งดัง คู่นี้เมื่อก่อน คนที่เขาอายุประมาณเหมือนรุ่นมะนานะคะ แล้วก็มีรุ่นน้องกว่ามะนาที่เขามีร้านทอง เขาบอกว่าขายกันอยู่ 1,300 บาท <laughs> สมัยนายังอยู่อนุบาลมั้ง อนุบาล1 อนุบาล2นะคะ ก็ตอนนี้ผ่านมาเกือบจะ 50 ปีแล้ว ไม่มีผลิตใหม่ ท่านใดที่มองหาความรักความหลังความทรงจำดีๆนะคะ ดูคู่นี้ได้เลย ตอนนี้ราคาส่งอยู่ที่ 8,800 บาท ลดอีก 1,000 เหลือ 7,800 น้ำหนักชั่งรวม 2.44 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 47.43% น่าจะเป็นปาหะ เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ งานเป็นงานน่ารัก งานน่ารักงานเล็กๆ ความยาวของงานนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 2.4 เซน ด้านข้าง ไม่มีผลิตใหม่นะคะ ถึงแม้ถ้าจะมีผลิตใหม่ก็ไม่สวยเหมือนเดิมค่ะ รับรองเลย เพราะอะไร เพราะว่าปัจจัยภายนอกและภายในนะคะ ของคนในยุคนี้และของคนในยุคนู้นไม่เหมือนกันนะคะ ความเร่งรีบความเครียดอะไรต่างๆ จะมีสูงกว่าคนยุคเก่า เพราะฉะนั้นจะส่งผลต่อผลงานค่ะ งานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นงานอาร์ตงานศิลปะนะคะ เพราะว่าต้องใช้ทั้งสายตาใช้ทั้งใจใช้ทั้งอารมณ์ในการผลิตนะ ถ้าพวกเครื่องประดับสวยๆงามๆเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้กลิ่นอายงานเก่าที่ช่างเขาทำด้วยใจนะคะ แล้วก็บรรยากาศเดิมๆเก่าๆที่ไม่เร่งรีบเหมือนปัจจุบัน ถ้างานใหม่ผลิตออกมาจะทื่อค่ะ คุณจะสังเกตได้เลย เพราะอะไรเร่งรีบแล้วก็ใช้บล็อกกันซะส่วนใหญ่นะคะ บล็อกก็แกะมาทื่อๆค่ะ โอ้โหไร้อารมณ์นะคะ ไม่พลิ้วไหว ท่านใดที่ต้องการงานเก่าแท้นะคะ ฝากพิจารณาได้เลย เดือนนี้ทั้งเดือนจะเป็นการจัดโปรรอมฎอนการีมรอมฎอนใจดีนะคะ ให้คุณค่ะ สนใจชิ้นไหนทักได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ